ลาดุกต้มน้ำปลาร้าพี่น้อง มาแล้วต้มสองตัวนะฮะ เอาแบบบ้านๆอีสานบ้านเฮาเฮ็ดแบบ ง่ายๆครับผมพากินกับกะต้นหอมนะฮะ แตง มะเขือ ของหวานเฮาบกม่วงนะพี่น้องเด้อนี่ แต่แซ่บบ่ครับผม ที่นี่LuiNeeก็จะ LuiNeeกินแซ่บต่างแดนก็จะเอาน้ำพริกแก้วราดเลยนะพี่น้องเด้อ ราดไปเลยนะครับ ราดแต่สตูป่าเลยนี่ อืมยั่วๆวัฒนัดเป็นไดพี่น้องมือหนึงถือกล้องครับ นี่ ปลาดุกต้มน้ำ ปลาร้าราดด้วยแจ่วบอง เอ้ยไม่ใช่ราดด้วย อ่า พริกอะไรนะน้ำพริกป่นเนาะครับ นี่แซ่บๆพี่น้องโอ้ยข้าวเหนียวห่อนๆบาทนี่ คุยมาครับมามาแซ่บกันคือเขาครับ พี่น้องสุภสุคน พวนนะ
สวัสดีครับพี่น้องสุภสุคนนะครับเด้อมื้อนี้LuiNeeกินแซ่บในต่างแดนพาพี่พาน้องมากิน ปลาดุกต้มน้ำปลาร้าราดด้วยไอ้ น้ำจิ้มแจ่วพริกป่นนะพี่น้องเด้อพากินกับข้าวกับผักชีป้อมอ่า ต้นหอมครับผม แตงอยู่พี่เด้อพี่น้องเด้อแตงอันนี้แตงครับ แล้วก็มะเขือ อันนี้บักม่วงครับผม ม่วงหวานม่วงน้อย แซ่บเลยนะครับนี่ นี่บักม่วงส้มกับมีพี่น้องเอามากิน กับไอ้ต้มอ่าปลาดุก แซ่บๆพี่น้องมาครับมาจะอยู่ไกลอยู่ไกลมาแซ่บน้ำกันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ เปิดด้วยมือนะครับอย่าว่ากันนะครับผมก่อนจะกินกับฝากกดแชร์กดไลค์ subscribe ให้ช่องLuiNeeกินแซ่บในต่างแดนนี้ด้วยครับพี่น้อง สุภสุคนเพราะว่าเป็นเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับเด้อ ข้าวเหนียวครับผม โอ้หอนๆเลยครับผม ไปครับ คือเก่าพี่น้องคือเก่า แซ่บ อันนี้ตัวน้อย อันนี้ตัวใหญ่ครับ ราดแก้วพี่น้องเอ้ย เย็นบ่แล้วครับผมมีไข่ผมเด้อพี่น้องปลาดุกปลาดุกรัสเซีย อืม ต้มเปื่อยๆ ต้มสามตัวปืด มาคำใหญ่นะครับนี่ สดเอาเลยครับ คำใหญ่ๆไปครับ อืม อะไรบกม่วงก่อนม่วงสม อืมสมอี สีปลอมพี่น้อง ว้าวมา ครับ ปุ่มจะได้ผักล้างแล้วแช่แล้วครับพี่น้อง อากาศฮ่องกงมื้อนี้ฝนตกพี่น้อง หนาวพร้อม อืม มา แตงครับ ไข่กับมีพี่น้อง ไข่ไปดูขึ้นบ่ครับ ตัวใหญ่กับไข่ใหญ่ แซ่บนัวครับ อืม ต้นหอมผม ทำอะไรบ้าง อะไรครับ ให้ดีเขาตา จุดอ๋องค่อยคำไง ครับผม อืม ก้างพี่น้องก้าง อืม แล้ว อืมแซ่บ พริกปากมันเนาะ นะครับ อือหือเผ็ดจังครับ อืม ขามัน นะครับ กับผักชีป้อม ต้นหอม เสียงปากของคำ ต้นหอม สดเอาพี่น้อง อืม ขึ้นดังเลย ไปไหว้พระวันหนึ่งอือหือ น้องหนาว ไปพระไงครับน้องปิงฮ่องกงครับผม คนร้ายเลยวัน วันนี้ถ่ายคลิปเอาคลิปให้ลงให้พี่น้องมึงอยู่ครับผม สาธุบุญกันครับ พอเขาไปกินน้ำครับผม เขาปลา กินแซ่บหลายวัน เดี๋ยวหลายๆคน โดนก็จะมีแบบนั้นครับผม ของกินกับพี่กับน้อง กินแล้วกับพากันไปไหว้พระ หมอกก็ร้ายขนาด ทั้งหนาวทั้งหมอกทั้งลมพี่น้องเลย ใครยังมาโผล่แต่ รถออก นั่ง อืม ผมนะ แซ่บมากพี่น้อง ตัวบักง่ายมันปลาดุกเลยถ้าตัวนี้ตัวน้อย ตัวตัวน้อยเนาะ ผักม่วงเลย อืม อืม จมูกก็ใหญ่ ตากหมอก ตากฝน จะปั่นนั่งคนกำลังขึ้นไปว่าทำ เพราะว่าอืม พระเจ้าจะปิดกระเช้าครับ มื้อนี้ เออมื้อนี้แหละ ให้ไปทางรถ พระเจ้าไปซ่อมแซมประมาณสิบมื้อแล้วพี่น้อง สุดๆ ไม่ได้ปาดไว้ ก็ม่วงๆครับอัน นี้นะ กัดเลยครับกัดขวดหินกันนะ กัดกินข้าวเปลือกแล้ว หอม หอมหวาน เอาเปลือกมันออก เขาขอ ล่าง กินของข้าวแล้วก็ล้างด้วยล้างปากด้วยของหวานพี่น้อง มะม่วงสุก เนื้อหลายพี่น้อง เปิดด้วยมืออย่าว่ากันเด้อ แซ่บ ต้องแซ่บเวลากับไปพี่น้องเอ้ย อ่ะมาหอมหมออินเหรอพี่น้อง ติดติดเขากันจะบึด คลิปนี้กับคือเก่าพี่น้อง กินบ่เบิดก็อย่าว่ากันนะครับเด้อ กินได้แค่อิ่มครับ พอกับไม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณครับบ๊ายบายเลิฟยูครับผม